สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมเดชศักดาสิทธิ์เอ่อ
สจโต้ง
สจโต้งปราจีนครับ
ครับ วันนี้ชกคู่เอกช่วงแรกนะ
ครับผม ครับผม
จูโฟยูก็เจอฟลุ๊คน้อยเคยเจอไหมอ่ะ
ไม่เคยครับ
อ๋อเหรอเอ้ยนึกว่าเคยเจอไม่เคยเจอเลย
ครับ ไม่เคยเจอครับ
ไม่เคยประกบเจอกันด้วย
ไม่เคยประกบเจอ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้าง
ผมสองพลังแพ้รวดเลย
เออแพ้ใครบ้าง แพ้หลังขาวตัวหนึ่งเนี่ย
เอ่อมีแพ้หลังขาวตัวหนึ่งแล้วก็ก่อนหน้านั้นแพ้สมิงเดช
เออ แล้วโดนน็อกด้วยนะ
โดนน็อกด้วย
มันเกิดอะไรขึ้นมัน
ไม่รู้ครับตอนโดนสมิงเดชมาก็โดนน็อกโดนหลังขาวอีก
เออแต่หลังขาวนี่เราก็เจอของใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
อ่า แล้ววันนี้ชกน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
อ่าล้อสามสิบสามสองครับต่อสองปอนด์
สามสิบป่ะ อ่าต่อให้ต่อให้น้องเขาสองปอนด์นะครับ เพราะว่าชื่อเราแบบขึ้นไปเกรดเอแล้วอะเจอกับพวกหลังขาวพวกสมิงเดชละ
ครับผม ครับ
การฟิตซ้อมซ้อมอยู่
อ่าพีเคครับผม
อ๋อ อยู่พีเคอยู่กับพวกฉัตรเพชรไหม
ใช่อยู่ด้วยกันครับ
โอ้โห
ครับ
น่าเสียดายนะ ถ้าไม่อยู่ด้วยกันนี่คนละค่ายนี่น่าจะได้เจอกันนะ
ครับ ใช่ครับ
เออสจโต้งเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ร่างกายโอเคไหมไฟต์นี้
โอเคครับ โอเค
อ่าน้ำหนักตัวมาสอบประมาณเท่าไหร่
ก็ยังไม่ได้สอบครับเช้านี้ยังไม่ได้สอบ
อ่ายังยังไม่สอบเลยแต่คิดว่าไม่ไม่มีปัญหามั้ง
ยัง อ่าอ่าไม่มีปัญหาครับ
ร้อยสิบไอ้ร้อยสามสิบนี่คือน้ำหนักเวทเต็มไหม
ครับ ก็ต่ำสุดครับ
อ๋อต่ำสุดที่เราทำได้
ครับ
นะครับ ร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่าง
สมบูรณ์ครับผม
เสกแขกสจโต้งว่าไงบ้างไฟต์นี้
ก็เขาอัดฉีดมาตั้งแต่เริ่มซ้อมแล้วครับ
อ๋อเหรอ
ครับ ใช่
ขั้นต่ำเท่าไหร่สามหมื่นมั้ง
สามหมื่นครับใช่
อ๋อแล้ววันนี้วางแผนว่ายังไงเจอฟลุ๊คน้อย
ก็ต่อยในเกมของเราครับ
อืมเขาก็เข่าเนี่ย
ใช่ครับเราก็ต่อยในเกมของเรา
เราก็ตื้อเหมือนกันเข่าเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ วัดกันวงในแล้วกัน
ครับผม
วันนี้ต้องเกิดไหมเนี่ย
แพ้แน่นอนครับ
เออ มั่นใจเลยนะ
ครับตั้งใจมาครับวันนี้
อ่า น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณหกสิบสี่หกสิบห้าได้
คุมสักกี่โลเนี่ยไฟต์นี้
ประมาณห้าโลครับ
อ่าแต่ปล่อยหกสี่เนาะต่ำสุดก็คือร้อยสามสิบนี่แหละที่เราทำได้
ครับ ใช่ครับผม
นะครับ เราคนจากจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่แปดครับ
อ่าพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อย
ก็วันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ผมมั่นใจมากแล้วมาเต็มที่ครับผม
ครับ ขอดูกล้ามท้องหน่อยได้ไหมดูเนื้อตัวหน่อย เออกล้ามท้อง ถือว่าใช้ได้เลยขอบคุณครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมฟลุ๊คน้อย เกียรติฟ้าลิขิตครับ
ครับ วันนี้ชกคู่เอกช่วงแรกนะ
ครับผม
ทางช่อง True for You เป็นไงการฟิตซ้อมมาซ้อมอยู่ค่ายไหน
ซ้อมอยู่ศิษย์อาจารย์บุญชอบครับ
อยู่กับใครบ้างอะศิษย์ออกคุณชอบ
มีปล้ำพี่เสกสรรพี่เพชรสมสุขครับ
เสกสรรไหน
เสกสรรศิษย์บุญมีครับ มาช่วยปล้ำครับ
อ๋อ อ่า แล้วก็มีใครอีก
พี่เสเพชรสมสุขครับ
เพชรสมสุขพวกนี้ตัวใหญ่มั้ง
ตัวใหญ่ครับ
ครับ ร่างกายโอเคไหมไฟต์นี้
ครับผม
ล่าสุดต่อยใครไว้
ต่อยพี่เด่นเพื่อไทยครับ
ชนะไหม
ชนะครับ
อ่า วันนั้นน้ำหนักเท่าไหร่อะ
หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครับ
สามเอ็ด วันนี้สามสองของเรา เราได้สองปอนด์นะ
ครับ
แล้วเจอเดชศักดาไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ดูเทปของพี่เขาไหม
ก็ดูครับ
เป็นไง
แกเป็นมวยเข่าครับ
อ่าดุดันแข็งแรง
ครับ
ตื้อเหมือนกันนะ เราก็ทรงเดียวกันนี่
ครับ
นะครับ แต่หลังๆเห็นเรามีการคงการคอด้วย
ครับ
อ่า ผลงานล่าสุดต่อยไว้เดือนไหน
เดือนธันวาครับ
ธันวาปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ ก็ชนะเดชภูไทยไว้ร้อยสามเอ็ดปอนด์เนาะ
ครับผม
นะครับ แล้ววันนี้วางแผนไว้ยังไง
ก็เดินเลยครับ
อืม
ยกสามยกสี่ครับ
อาศัยความแข็งแรง
ครับ
ตื้อไปเรื่อย ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบเก้าปีครับ
สิบเก้าปีจากจังหวัด
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
น้ำหนักไปปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสี่โลครับ
อ่ะ พูดอะไรกับแฟนมวยชาวบุรีรัมย์หน่อยครับ
ครับก็วันนี้ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ครับผม
โอเค ดูเนื้อตัวนิดนึง ดูกล้ามท้องหน่อย
ขวาครับ
ขวา